ท่านคิดว่าคุณหมอกระแสที่ท่านพูดถึงบ่อยๆ มีภาวะผู้นำอะไรที่เด่นที่สุดครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอ กล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพ ทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศ เออวันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งที่อยากจะมาคุย กับบุคคลสำคัญของประเทศไทย ท่านหนึ่งที่ประชาชน น่าจะ น่าจะให้ความสำคัญและน่าจะเป็น แบบอย่างที่ดีเมื่อกี้คำถามว่า เออหมอกระแสเนี่ย ว่าท่านมีพระผู้นำแบบไหน ซึ่งคำถามนี้ก็เป็นที่ ถามกันมากมาย ประเด็นที่ผมรู้จักคุณหมอมานาน มานานกว่า ยี่สิบ ปี สรุป ตามหลักการพระผู้นำสากล ทั้ง สิบห้า ข้อที่ผมได้ ทราบมาจาก ตำราของ Global Leadership หรือพระผู้นำสากล ที่ได้รวบรวมจาก ผู้เชี่ยวชาญ หลายๆท่านด้วยกัน เออเช่นผู้เชี่ยวชาญที่มารวบรวมเรื่อง พระผู้นำสากลก็มีเรื่องของ เอ่อ มาเชลโกสมิธ คาทีเอลกริสเบิร์ก แล้วก็อาลาสเทีย โลเบอร์สัน แล้วก็มาธา หัวหัวชาญ เขาระบุเอาไว้พระผู้นำซึ่งหมอกระแส ก็ตรงตามนี้หมดนะ ประการที่หนึ่งที่มองเห็นได้ภาพชัด พระผู้นำของหมอกระแสก็คือเรื่อง thinking globally หมายความว่าการคิด เชิงสากล นั่นคือคุณสมบัติประการที่หนึ่งที่เห็นได้ชัด และผมก็จะค่อยๆพูดในลำดับต่อไป เรื่องที่สองคือเรื่องของ appreciating culture diversity หมายว่า คือเรียกว่าชื่นชมในความหลากหลายของวัฒนธรรม ประการที่สามคือเรื่อง developing technology savvy หมายก็รู้จักใช้เทคโนพัฒนาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณสมบัติประการที่สี่คือ building partnership and alliance แปลเป็นคนสร้างพันธมิตร เป็นการสร้างคู่ค้าและพันธมิตรเป็นประจำ คุณสมบัติที่ห้าคือ sharing leadership แปลว่าแบ่งปันเรื่องพระผู้นำ กับคนอื่นกับสังคม คุณสมบัติที่หกคือ creating a shared vision เขาเรียกว่าแบ่งปัน เรื่องความคิด วิสัยทัศน์สร้างสรรค์ คุณสมบัติที่เจ็ดคือ developing people หมายความว่าพัฒนาผู้นำอยู่เป็นประจำ แล้วก็คุณสมบัติที่แปดคือ empowering people หมายความว่าการ มอบหมายอำนาจหรือการกระจายอำนาจ ให้กับประชาชน คุณสมบัติที่เก้าคือ achieving personal mastering คือ ท่านเป็นแบบอย่าง ในความสำเร็จ การเป็นผู้นำนะ แล้วก็คุณสมบัติประการที่สิบคือ encouraging constructive dialogue หมายก็ท่านเป็นคนลักษณะ เขาเรียกมีความ คือการ สนทนา อันนำไปสู่การสร้างสรรค์นะนะ และคุณสมบัติที่สิบเอ็ดคือ demonstrating เอ่อ integrity หมายความว่า เป็นตัวอย่างในการเป็นคนซื่อสัตย์ คนซื่อตรงซื่อสัตย์ นะแล้วก็คุณสมบัติประการที่สิบสองคือ leading change หมายความว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณสมบัติประการที่สิบสามคือ anticipating opportunity เป็นคนที่ เห็นอนาคต ที่ที่เป็นไปได้นะของความ พัฒนา คุณสมบัติประการที่สิบสี่คือ ensuring customer satisfaction คือเป็นคนที่ ทำให้มั่นใจถึงความพึงพอใจของของของลูกค้าเนี่ยนะ และคุณสมบัติประการ สุดท้ายคือประการสิบห้าคือ maintaining competitive advantage แปลว่าเป็นคนที่รักษาการแข่งขันเชิงการแข่งขันได้ตลอดเวลา ความจริงคุณสมบัตินี้เขากำหนดและสรุปเอาไว้ในพระผู้นำโลกผู้นำพระผู้นำสากลนะนะที่ดี เอ่อ หมอกระแสเนี่ยมีคุณสมบัติทั้งหมดสิบห้า สิบห้าข้อนี้แต่แน่นอนไม่ได้ว่าทุกข้อเต็มหมดนะแต่ว่าตามที่ผมตรวจประเมินแล้วทุกข้อนี่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบคะแนนจากร้อยนะ นั่นคือคำตอบที่ว่าหมอกระแสมีพระผู้นำ แบบไหน นี่ผมตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ยนะ
ภาวะผู้นำทางการแพทย์ ภาวะผู้นำทางการศึกษา และภาวะผู้นำทางสังคม เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในแง่ของหมอกระแสนะ คือปกติเนี่ยคนเราคนหนึ่งจะต้องมีพระผู้นำ ตามแบบฉบับของตนตามแบบฉบับของอาชีพนะ แต่บังเอิญคุณหมอเนี่ยท่านทำหลายบทบาทจึงมีคำถามหลากหลายคำถามที่ท่านเกี่ยวข้อง เอาภาวะผู้นำแรกก็เลยกันที่ท่านเกิดมา แล้วก็มาเรียนรู้และเป็นหมอชุมชน ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น คือภาวะลักษณะพระผู้นำ <coughs> ทางการแพทย์ คือคุณหมอเนี่ย ชัดๆก็คือว่า ได้ ดูแล คนป่วย ของประชาชน ในจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะในอำเภอพลมาถึงสิบห้าปี และได้รับรางวัล แม็กไซไซด้วย รางวัลรามอนแม็กไซไซซึ่งเป็นที่ยอมรับ ทั่วโลกนะและยังได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดจากกับจักรพรรดิญี่ปุ่นด้วย คืออันนี้คือข้อยืนยันและข้อ เออ เขาเรียกว่า เป็นข้อสรุปว่าหมอกระแสมีภาวะผู้นำด้านการแพทย์ชุมชนสูงถึงได้รับรางวัล อย่างนี้มา คือผมเอาการ การรับประกันขององค์กรระดับโลก มานำเสนอว่าทำไมหมอกระแสถึงมีภาวะผู้นำทางการแพทย์เป็นที่ยอมรับ ทั่วโลกได้อย่างไร ด้วยรางวัลที่ท่านได้รับนะ เรื่องที่สอง เออบอกว่าหมอกระแสมีภาวะผู้นำทางการศึกษาอย่างไร เอ่อตัวท่านเอง ได้ พัฒนาคนมาตั้งแต่สมัยเป็นหมอคำว่าพัฒนาคนก็คือก็คือวิชาการนะในทางวิชาการ แล้วก็ท่านเข้าสู่วงการ ได้เป็นถึงรัฐมนตรี เอ่อทบวงมหาวิทยาลัย คือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา แล้วก็ท่านก็เป็นนายกสภาหลายมหาวิทยาลัย ทั้งรัฐและเอกชน และยังเป็นอธิการบดี ของมหาวิทยาลัยเกลิกอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่ท่านได้เป็นนายกสภาหลาย สถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชน แล้วก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัย แล้วก็พัฒนาให้มหาวิทยาลัยต่างๆได้เจริญเติบโตมากขึ้น นั่นแสดงว่า เป็นเครื่องการันตีว่าท่าน มีภาวะผู้นำทางการศึกษาสูง นั่นคือสิ่งที่ผมพูด ย่อๆ เพื่อจะให้มันกระชับเข้าใจเนื้อหามากขึ้น นะ ส่วนคำถาม ที่สามคือว่าท่านเป็นพระผู้นำทางสังคมใช่ไหม ทางสังคมเนี่ย ท่านเป็นคนหนึ่งที่เป็นที่ ได้รับการยอมรับจากสังคมมาโดยตลอด ทางระดับท้องถิ่นระดับประเทศระดับนานาชาติ หมายความว่าอย่างไรท่านมีความสัมพันธ์ท่านตั้งสมาคมหรือมูลนิธิ ต่างๆมากมาย เช่นมูลนิธิ หมอกระแสมูลนิธิรักไทย หรือ เอ่อ มูลนิธิเตือนภัย พิบัติอาเซียนอะไรอย่างนี้นะ และมูลนิธิและสมาคมต่างๆมากมาย เออ ซึ่ง ท่านก็เป็นประธานหรือเป็นนายกทั้งหมดในสมาคมมูลนิธิเหล่านี้ ถ้าท่านอยากรู้มากขึ้นท่านก็ search อินเทอร์เน็ตได้ว่าหมอกระแสเกี่ยวกับทางสังคมอย่างไรบ้าง เป็นที่ยอมรับ ทั่วไปโดยตลอดเวลาชีวิตของท่านตอนนี้ท่านก็อายุเก้าสิบกว่าแล้ว นั่นแปลว่าภาวะผู้นำทางสังคม โดยมีตำแหน่งโดยมีงานรองรับว่า ท่านมีบทบาท สำคัญอย่างไรในทางสังคมนะนี่คือสาม คำถามที่ถามผมว่า เป็นผู้นำทางการแพทย์ผู้นำทางการศึกษาและผู้นำสังคมอย่างไรนะ
ภาวะผู้นำทางการเมืองของคุณหมอกระแส ท่านคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
เออคำถามนี้ สำคัญมากว่า เพราะผู้นำทางการเมืองของหมอกระแสนี่เป็นอย่างไรบ้างนะ เอออย่างหมอกระแสนี่เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า ท่านเล่นการเมือง เอออยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น มานานมากนะ ท่านเป็นสส สี่สมัย และท่านก็ได้รับเลือกมาโดยตลอด และท่านยังมีตำแหน่งทางการเมืองอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าพรรคการเมือง แล้วก็ท่านได้เป็น รองผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานคร ท่านได้เป็น สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นะ ท่านได้เป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วถึงสามฉบับ นะ แล้วก็ท่านเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงเช่นไม่ว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีทบวงมหาวิทยาลัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ เป็นตัวยืนยันถึงพระผู้นำทางการเมืองของท่าน แน่นอนท่านพูดเสมอว่าผู้นำต้องสร้างผู้นำแล้วก็ท่านเป็นผู้นำทางการเมืองที่ มือสะอาด ไม่เคยมีเรื่อง ด่างพร้อยเลย ไม่เคยมีเรื่องฟ้องร้องร้องเรียนเรื่องคอร์รัปชันเลย มีแต่บอกว่าเป็นนักการเมืองที่มีคุณธรรมสูง มือสะอาด เพราะฉะนั้นผมก็สรุปประเด็นให้เห็น ย่อๆสั้นๆว่าตำแหน่งเหล่านี้ ตำแหน่งเหล่านี้ มันแสดงถึง ความมีพระผู้นำทางการเมืองสูง ถึงได้รับการเลือกตั้งถึงสี่สมัย เออ ไม่ว่าบ้านบ้านเกิดท่านสองสมัยแล้วมาอยู่กรุงเทพอีกสองสมัย รับตำแหน่งทางการเมืองเยอะแยะที่ผมพูดมาเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง มัน เขาเรียกว่าเป็นใบ การันตีหรือใบรับรองว่าท่าน มีพระผู้นำทางการเมืองสูงโดยท่านเน้นตลอดว่า เออนักการเมืองต้องต้องมีคุณธรรมสูง นักการเมืองต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน แล้วก็ท่านเน้นตลอดว่าทำไงถึงจะให้การศึกษากระจายไปทั่วประเทศ การศึกษาชนบทคือการพัฒนาประเทศ นี่คือสิ่งที่ท่านพูดตลอด รวมทั้งเรื่องการสาธารณสุข ทำไงให้ทั่วถึง ทั่วประเทศ ให้คนยากคนจนต่างจังหวัด มีการรักษาพยาบาลเหมือนกับคนกรุงเทพเท่าเทียมกันหรือใกล้เคียงกัน สองประเด็นนี้ท่านพูดบ่อย พูดบ่อยเรื่อง การศึกษาเรื่องการแพทย์ จึงทำให้ท่านได้รับความชื่นชมนิยม จากประชาชนมาโดยตลอดจนทุกวันนี้ ท่านก็พูดเรื่องนี้ แต่รัฐบาลก็ยังทำเรื่องนี้ไม่ค่อยดีนัก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผมใกล้ชิดท่านเนี่ยท่านก็พูดเรื่องนี้มาโดยตลอด แล้วก็ในฐานะท่านเป็นนักการเมือง ผมอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ท่านไม่เคยโจมตี ฝ่ายตรงข้าม แต่กลับกันกับชื่นชมฝ่ายตรงข้ามด้วยบางเรื่องที่ท่านเห็นว่ามีประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่ดีว่า เป็นนักการเมือง มันมันได้คะแนนโดยไม่โดยไม่จำเป็นต้องด่าคนอื่น และเอาดีใส่ตัว นักการเมืองที่ดีเนี่ยควรจะชื่นชมฝ่ายตรงข้าม และก็เสนอนโยบายที่ดีกว่า หรือนโยบายที่คิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับบ้านเมือง นั่นคือลักษณะของหมอกระแสที่เป็นอยู่ ก็สะท้อนถึงนักการเมืองยุคนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะ ถ้าเรา ตัวอย่างของหมอกระแสดีไหม เวลาเข้าสภา ก็ชื่นชมระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน เห็นรัฐบาลมีนโยบายดีก็ส่งเสริม หรือเห็นรัฐบาลมีนโยบายอะไรที่มันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายของสังคมหรือของบ้านเมืองก็ท้วงติงกัน แบบสร้างสรรค์ แล้วก็ ยกเลิกหรือเลิกด่ากันก็จะดี หมายความว่า นักการเมืองเนี่ยเป็นบุคคลที่มี ก็คุณสมบัติสูงกว่าประชาชนนะ น่าจะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติสูงกว่าทั้งความรู้ทั้งคุณธรรม ทั้งความสามารถ เพราะฉะนั้นในเมื่อนักการเมืองที่มีคุณสมบัติสูงนี่ ไม่ควรจะด่าใคร และเอาดีใส่ตัว ควรจะยกย่องคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น นั่นคือสิ่งที่ ลักษณะหมอกระแสเป็นอยู่ นั่นคือคำถาม ที่ว่าพระผู้นำแบบ แบบนักการเมืองของหมอกระแสเป็นอย่างไร ผมก็พูดแบบสรุปเพื่อที่จะให้ ผู้ฟังผู้ชมเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาฟังเยอะความจริงผมพูดเรื่องพระผู้นำของหมอกระแสไว้ตามมีเดียต่างๆมากมายเหลือเกิน ซึ่งท่านก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่า เออเกี่ยวกับพระผู้นำหมอกระแสนี่เป็นอย่างไรบ้างในรายละเอียดนะครับนี่คือคำตอบที่ ที่ที่ถามมานะครับ
ที่ท่านเคยพูดถึงคุณหมอกระแสว่าสมควรยกย่องเป็นรัฐบุรุษนั้น ท่านใช้หลักคิดพิจารณาอย่างไรบ้างครับ
เออคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดี คำว่ารัฐบุรุษ แปลภาษาอังกฤษเป็น statesman หรือแปลง่ายๆเป็นว่าเป็นผู้นำของประชาชนนั่นแหละ เป็นเป็นผู้นำของ ประชาชน และต้องดูเกณฑ์พิจารณาอย่างไร คือเกณฑ์ที่เห็นได้ชัดๆที่ผมอยากจะพิจารณาก็คือหนึ่งเรื่องของ ไอ คิว อี คิว แล้วก็ เอ็ม คิว นั่นประการที่หนึ่งนะ เกณฑ์ ไอ คิว หมายความว่า Intelligent Quotient เป็นความฉลาด ความฉลาด ทางสติปัญญาของท่าน อี คิว คือ Emotional Quotient คือความสามารถทาง อารมณ์ หรือสุดท้ายคือ เอ็ม คิว คือ Morality Quotient คือความสามารถทางจิตใจ สามอย่างนี้ผมประเมินแล้วเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วท่านได้ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ คือ ไอ คิว สามสิบ คือ อี คิว สี่สิบ คือ เอ็ม คิว บุคคลเหล่านี้ที่มีเนี่ยถือว่าบุคคลที่น่าชื่นชมยกย่อง หรือภาษาพระท่านเรียกว่ามีพรหมวิหารสี่ คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสูงนั่นเอง นั่นคือมิติของทาง พุทธธรรม แต่นี้ การจะยกย่องใครเป็นเศษแมนหรือรัฐบุรุษ หรือเป็นคนของประชาชน ส่วนตัวผมมองใช้เกณฑ์เมื่อกี้นี่คือเกณฑ์สากล แล้วก็เกณฑ์เรื่องพระผู้นำสิบห้าข้อที่พูดมา แล้วหลังจากนั้นก็ดูว่าเกณฑ์ในการทำประโยชน์ให้กับประชาชน เกณฑ์ทำประโยชน์ให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศ ท่านได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนหลายๆมิติดังที่เรียนมาก็คือหนึ่งเรื่องการแพทย์ ท่านใช้เวลาตลอดทั้งชีวิตสิบห้าปีในการรักษาคนป่วย ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นและทั่วไทยด้วย เกณฑ์ที่สองคือเรื่องการศึกษา ท่านเป็นครูอาชีพ สร้างโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับอุดมศึกษาที่จังหวัดขอนแก่น เป็นที่ทราบกันทั่วไป แล้วก็ท่านสอนมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังสอนหนังสือสร้างคนมาตลอดเวลา นี่คือทำประโยชน์ด้านที่สอง ด้านที่สามด้านการเมือง อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้น ท่านเป็นนักการเมืองซื่อสัตย์นักการเมืองน้ำดีเป็นที่ประจักษ์ทั่วไปเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง นะเป็น ตำแหน่งต่างๆมากมายทางการเมือง เป็นที่ยอมรับของสังคมมาโดยตลอด นั่นคือทำประโยชน์ทุกมิติหลายๆมิติให้กับ สังคมนะ เออนั่นคือ นั่นคือทำประโยชน์ให้กับประชาชนในมิติทางการเมือง แล้วก็มิติทางด้าน สังคม ท่านก็ เป็นประธานมูลนิธิเป็นประธานสมาคมมากมายตามที่ผม เกริ่นมาเบื้องต้นนั่นนะ ทำให้สังคมอยู่ดีมีสุขมากขึ้นทำให้สังคมมีความรู้รักสามัคคีกันมากขึ้น มาโดยตลอดชีวิตของท่านเท่าที่ท่านทำได้ แล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยท่าน ตัวชี้วัดประการสุดท้ายคือเรื่องภาวะผู้นำของท่าน ภาวะผู้นำของท่านเนี่ยเข้าเกณฑ์ภาวะผู้นำสากลสิบห้าข้ออย่างที่ผมเรียนมาเบื้องต้นแล้ว เพราะฉะนั้น บุคคลที่มีคุณสมบัติทำประโยชน์ให้บ้านเมืองไม่เพียงแต่ประเทศไทยและต่างประเทศอย่างเนี้ย ท่านคิดว่าควรจะเป็น statesman ไหมควรจะเป็นรัฐบุรุษไหมนะ คือคำว่ารัฐบุรุษแปลว่า คนของประชาชนนั่นแหละหรือคนของรัฐนั่นแหละ เออเพราะฉะนั้นเกณฑ์ของผมพิจารณาทั้งหมดเนี่ย ผมจึงมีความเห็นว่า เกณฑ์ที่ผมประเมินทั้งหมดเนี่ย น่าจะยกย่องให้ท่านเป็น รัฐบุรุษคนหนึ่งของประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากสะท้อนไปถึงหน่วยงานภาครัฐเหมือนกันนะรัฐบาลเหมือนกันว่า รัฐบาลเนี่ย ควรจะมี ยกย่องคน ให้มีเป็นรัฐบุรุษ มากขึ้นเรื่อยๆทุกปี เป็นการยกย่องเชิดชูประชาชนทางด้านต่างๆสาขาต่างๆแต่แน่นอนแหละ ผมวันนี้พูดเนี่ยพูดด้วยใจจริงผมไม่มีส่วน ได้เสียผลประโยชน์อะไรกับท่านหมอกระแสชนะวงศ์เลย เพียงแต่มาพูดในฐานะที่ประชาชนคนหนึ่ง ที่มองเห็นว่าบุคคลคนหนึ่งที่ควรจะเป็น ตัวอย่างและเป็นรัฐบุรุษ ของบ้านเมืองได้ เพราะฉะนั้นผมก็ พูดในมุมของผมและใช้เกณฑ์มาตรฐานไม่ใช่คิดเองนะใช้เกณฑ์มาตรฐานในการพิจารณา เช่นเกณฑ์ของ ไอ คิว อี คิว และ เอ็ม คิว ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ เกณฑ์ของพรหมวิหารสี่ เกณฑ์ของภาวะผู้นำสากลสิบห้าข้อ และก็เกณฑ์เรื่องการทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับสังคม เป็นตัวพิจารณาว่าหมอกระแสสมควรที่จะได้เป็น รัฐบุรุษหรือไม่ ส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าท่านควรจะเป็น รัฐบุรุษของประเทศไทยเพราะท่านปีนี้ก็ย่างเข้าเก้าสิบเอ็ดแล้ว ก็สมควรจะยกย่องท่านในส่วนตัวผมมองแบบนี้ ส่วนท่านอื่นจะมองยังไงก็อยู่ที่ท่านจะมอง วันนี้ก็ได้มีโอกาสดีที่มาตอบคำถามนี้นะครับ
มีเรื่องอื่นๆที่ท่านอยากจะพูดถึงคุณหมอกระแสอีกไหมครับ
ความจริงมันมีมากมายที่ ผมอยากจะพูดเรื่องหมอกระแสชนะวงศ์นะ เพราะว่า เออ เป็นบุคคลที่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ให้กับสังคมได้มากขึ้น ท่านไม่เพียงแต่เป็นอย่างที่ผมบอก แต่ว่าท่านก็ยัง ห่วงใยความทุกข์สุขของประชาชน ห่วงใยความทุกข์สุขของประชาชนตลอดเวลา ผมมาพบท่านเนี่ยบ่อยครั้งที่มาเลเกลือ ท่านเชิญมาพบ แล้วก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง สองอาทิตย์ครั้งแล้วแต่ท่านเชิญมา และผมก็พูดในสื่อต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง การพัฒนาพระผู้นำ เท่านอยากจะ ฝังรากลึก เรื่องการพัฒนาผู้ภาวะผู้นำของประชาชนตั้งแต่เด็ก จนถึงนายกรัฐมนตรี ทำไมท่านถึงพูดอย่างนั้นท่านบอกว่า ถ้าประเทศไทย ประชาชน มีภาวะนำ ที่ดี บ้านเมืองก็จะไปไกลกว่านี้เยอะ บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรืองกว่านี้เยอะ ซึ่งเป็นคำที่ผมประทับใจ และอยากจะ อยากจะเดินรอยตามตรงนี้นะว่า บุคคลหนึ่งหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ในฐานะเป็นลูก ฐานะเป็น พ่อแม่ฐานะเป็นครูบาอาจารย์ ฐานะเป็นนักธุรกิจหรือฐานะเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่ หรือฐานะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีก็ตาม ถ้าทุกคนมีพระผู้นำในแบบฉบับของตัวเอง เช่น เอ่อเป็นลูกก็มีพระผู้นำแบบลูก หมายก็ว่า รู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร แล้วก็ทำประโยชน์คือพึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของสังคม ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม แล้วก็ไล่ลงมาจนกระทั่งถึงนายกรัฐมนตรี เป็นที่พึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ บทบาทตรงนี้คือภาวะผู้นำที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่ง สุดท้ายแล้วก็ถามผมว่า พระผู้นำลักษณะของหมอกระแสควรจะพูดมากที่สุดคืออะไรก็เรื่องพระผู้นำนี่แหละ และท่านก็พูด แล้วก็มีสำนักมี หน่วยงาน มีองค์กรพัฒนาผู้นำ โดยส่วนตัวของท่านและในมหาวิทยาลัยเกริกด้วย มีสถาบันเหล่านี้ คือสถาบันพัฒนาพระผู้นำเนี่ย ก็กำลังจะเผยแพร่ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็อยากจะเชิญชวนทุกสถาบันการศึกษานะ ตั้งแต่ อนุบาลประถมมัธยม อุดมศึกษาและก็รวมถึงรัฐบาล ควรจะมีหลักสูตรเรื่องเรื่องพระผู้นำคือพระผู้นำตั้งแต่เด็กโตขึ้นมา ว่าพระผู้นำที่ดีนี่เป็นอย่างไร พระผู้นำที่ดีเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นควรจะมีการเรียนการสอน ใน ในสถาบันการศึกษารวมทั้งในครอบครัวด้วย เอ่อเราจะสังเกตว่าผมมาย้อนดูทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะ ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐเอกชน คณะพัฒนาพระผู้นำไม่มี เป็นคณะนะ คณะพัฒนาพระผู้นำไม่มีในขณะที่มหาลัยดังๆของต่างประเทศเขามีเขามีคณะพัฒนาพระผู้นำ เลยนะ หลักสูตรพระผู้นำใน มหาลัยต่างๆก็ไม่ค่อยมี มีแต่เรื่องรายวิชา บ้าง แต่เป็นหลักสูตรเป็นหลักสูตรเลยเนี่ยหลักสูตรพระผู้นำมีไม่มีแต่น้อยมาก ท่านลอง search ดูได้ในมหาลัยของรัฐเอกชน น้อยจริงๆที่มีหลักสูตรเรื่องภาวะผู้นำแล้วก็มีอาจารย์ที่สอนเรื่องภาวะผู้นำก็น้อยด้วย มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ทำไมเรื่องดีๆอย่างนี้ จึง มีหลักสูตรน้อย เพราะผมสะท้อนให้เห็นว่าในฐานะที่ผมก็อยู่ภาคธุรกิจ ปัจจุบันก็อยู่ภาคธุรกิจ แล้วก็ยังเป็นยังอยู่ใน สภามหาลัย ด้วย ก็อยากเห็นว่ามหาลัยต่างๆควรจะมีหลักสูตรเรื่อง การพัฒนาพระผู้นำมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคำว่าภาวะผู้นำที่ดีคือพึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งคนอื่นได้หรือเป็นที่พึ่งของสังคมได้หรือเป็นที่พึ่งของประเทศชาติได้ ท่านมีคนแบบนี้มีประชาชนแบบนี้มันจะดีไหม พึ่งตนเอง ไม่ต้องเป็นภาระของพ่อแม่ไม่ต้องเป็นภาระของสังคมไม่ต้องเป็นภาระของรัฐบาล และยังเป็นที่พึ่งของ พ่อแม่ยังเป็นที่พึ่งของสังคม และเป็นที่พึ่งของรัฐบาลด้วย คนแบบนี้จะทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้นจริงไหม ความจริงเรื่องนี้ที่ผมอยากจะ ตอบเพิ่มเติมก็คือเรื่องสำคัญคือเรื่องการพัฒนาพระผู้นำเพราะฉะนั้นผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ด้านนี้มา แล้วก็เชื่อว่า ประเทศชาติจะเจริญ ประชาชนควรมีพระผู้นำที่ดี ถึงจะทำให้ประเทศชาติเจริญมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดว่า หมอกระแส เป็นบุคคลที่ผมประเมินแล้ว ควรจะเป็นรัฐบุรุษของประเทศไทยได้โดยส่วนตัวของผมมองแบบนั้นด้วยคุณสมบัติต่างๆที่พูดมาโดยย่อนะ ที่เหลือให้ท่านไป search ดูอินเทอร์เน็ตหรือไปดูผลงานของท่านก็ได้ว่า ท่านสมควรยกย่องเป็นรัฐบุรุษหรือไม่ ครับผมก็ฝากกับท่านทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับครับขอบพระคุณครับ